วันนี้ครับแอดเต้มาเยือนครับ TikTok Award Thailand ต้องบอกว่าเราจะได้รู้แล้วว่าทีมแชมป์ในปีนี้จะเป็นทีมไหนกับฟุตบอลแชมป์กีฬา 7HD แน่นอนครับ วันนี้เดี๋ยวมาดูว่าเหล่าอินฟูทั้งหลายแหล่เนี่ยจะเชียร์ทีมไหนกันระหว่างราชวินิตบางแก้วกับภัทรบพิตรครับ คิดว่าใครได้แชมป์ครับ
โหเอาจริง ๆ นะ ทั้งสองทีมบอกเลยว่าไม่ธรรมดา ผมเชียร์ทีมของน้องเหนือครับ ภัทรบพิตรครับ บุรีรัมย์ครับ ชอบน้องเหนือเป็นพิเศษครับ
จะฝากอะไรถึงน้องๆที่กำลังจะก้าวขึ้นสู่นักกีฬาทีมชาติในอนาคตแล้วก็นักกีฬาอาชีพด้วย
ก็ติดทีมชาติแล้วอย่าลืมพี่นะครับผม
ราชวินิตบางแก้ว น่าจะมีโอกาสชนะได้นะ ความเดือดในช่วงหลังๆเนี่ย แล้วก็เป็นทีมของรุ่นพี่ด้วยที่รู้จักกันอะไรเงี้ย ก็คิดว่าน่าจะเป็นราชวินิตบางแก้วครับ น้องคนเนี้ยชาญอะไรนะชยานนท์ คนนี้ก็แบบเฮ้ยแบบเป็นไวรัลที่แบบว่าสุดยอดมากกับโซเวนเจ็ดสีนี้อะไรเงี้ย
ถามเลยแล้วกัน นัดชิงชนะเลิศ มองยังไงระหว่างภัทรบพิตรซึ่งเป็นอะคาเดมี่ของบุรีรัมย์กับราชวินิตบางแก้ว อดีตแชมป์2สมัย เราไปดูที่สนามกันด้วย
ผมปันใจให้ราชวินิตเด็กมันสู้มันวิ่ง แล้วมัน entertain คน
ภัทรบพิตร เบอร์ 10ถ้าไม่เจ็บนะ น้องธนกิจ
ใช่
โอ้มือปัก ผมดูตั้งแต่ไล่มาแล้วคือตัวบั๊กตัวแบกจริงๆ แต่ต้องบอกว่าองค์รวมก็ดีอยู่แล้วด้วยนะครับผมตามเชียร์น้องๆเทพศิรินทร์ตั้งแต่ไหนแต่ไรเลย น้องซอฟฟานหรือว่าจะเป็นปาวลิตวันนี้เพิ่งติดทีมชาติU20ด้วยนะครับ
แต่ถ้าพูดถึงกองเชียร์ผมชอบเทพศิรินทร์รู้สึกว่ามันยิ่งใหญ่ดี เวลาเขาต้อนรับเวลาเขาสัมภาษณ์แบบยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่สแตนเทพศิรินทร์คือผมว่าฟุตบอลรายการนี้มันสร้างทีมชาติมาแล้วหลายคน ซึ่งถ้าเด็กคนไหนมีความฝันมุ่งมั่นจริงๆอะผมว่ามันไปถึงอยู่แล้ว ถ้าคุณดีพอคุณก็ติดทีมชาติได้
ตั้งแต่เด็กผมอยากเล่นมาก แต่ผมไม่มีโอกาสได้เล่น ผมเลยเดี๋ยวเอ้ยเวลาได้เจอน้องๆได้ไปเล่นแอบดีใจแอบภูมิใจแทน
ภัทรบพิตรครับผมว่าน่าจะเชียร์สนุกเชียร์แล้วเราลุ้นไปด้วยดีครับ
ราชวินิตบางแก้ว
เพราะอะไรครับ
เพราะว่ารอบก่อนเนี่ยได้แชมป์มาแล้ว เพราะฉะนั้นรอบนี้ก็อาจจะได้แชมป์อีก
เฮ้ย
ราชวินิตบางแก้วค่ะ
เขามีแชมป์มาแล้ว ไม่พลาดแชมป์แน่นอน
ภัทรบพิตรค่ะ เชื่อว่าน้องทำได้แน่นอน
ก็ต้องบอกว่าภัทรบพิตรเป็นต่อค่อนข้างที่จะชัดเจน พวกเขามีนักเตะระดับที่เคยเล่นอยู่ทีมชาติไทยชุดเยาวชน เป็นนักเตะที่อยู่กับอะคาเดมี่ของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดซึ่งเป็นแชมป์ไทยลีกหลายสมัย เหนือที่ ผ่านศึกฟุตบอลไทยลีก1มาแล้วต่อว่าภัทรบพิตรเพราะพวกเขามีตัวผู้เล่นที่ผ่านความเข้มข้นมากกว่า แต่ชนะแพ้กันได้หมดในเวลาเพียงแค่ประมาณสัก 50 นาที
ราชวินิตบางแก้วอยู่แล้วค่ะ เพราะจากที่ดูแล้วเนี่ยโห ทีมน้องๆนี่มีความสามัคคีมากๆ แล้วก็คือวิ่งสุด เตะสุดแบบสุดกำลังมากๆเลยค่ะ
และนั่นก็เป็นทัศนะของเราอินฟูในงาน TikTok Award นะครับ ต้องบอกว่าน่าสนใจมากๆ แล้วคุณล่ะครับเชียร์ทีมไหน คอมเมนต์เข้ามาหน่อย คอมเมนต์เข้ามาหน่อย อยากรู้ว่าเชียร์ทีมไหนกันครับ แต่ถ้าอยากจะดูกันก็ไปสนามศุภชลาศัยครับ หรือว่าช่อง 7 HD กดหมายเลข35รวมถึงโซเชียลมีเดียของช่อง 7 HD ครับ แล้วเจอกัน